ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาทดลอง install ComfyUI แบบ manual โดยใช้ Command Line กันก็ไม่ต้องใช้สคริปต์พิมพ์อะไรบ้าง RunPod นะซึ่งวันนี้เราก็ใช้ RunPod Command Line อยู่ตรงนี้ที่ Terminal ซึ่งในนี้ตอนนี้เราอยู่ใน directory workspace นี่ก็คือ workspace งั้นสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือ copy directory ของ Comfy GitHub อันนี้เชื่อว่าเพื่อนๆคงมีลิงก์นี้เนาะวิธีก็คือมาที่โค้ดกดนี่ปุ่มนี้ copy to clipboard แล้วเราก็กลับมาหน้า terminal ของเราใน RunPod วิธี install RunPod ต่างๆนะก็หวังว่าเพื่อนๆ น่าจะทำกันเป็นละส่วนใหญ่ แต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนใหม่ก็ให้ลองกลับไปดูในคลิป episode ที่ หนึ่ง ของซีรีส์นี้เพราะงั้นวิธีดาวน์โหลดนี้ก็ง่ายๆ เราจะใช้คำว่า git clone แล้วก็ control V ลิงก์ที่เรา copy มา enter ด้านซ้ายมือตรงนี้เดี๋ยวจะมีโฟลเดอร์ ComfyUI โผล่เข้ามา แสดงว่าเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเขายังดาวน์โหลดอยู่ก็รอตรงนี้ให้เสร็จสักพักหนึ่ง ก็speed การดาวน์โหลดก็จะประมาณหนึ่ง ดาวน์โหลด speed ของอันนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย เมกะบิต per second เซิร์ฟเวอร์ที่ผมใช้นะตอนซึ่งผมใช้ตัว อาร์ ที เอ็กซ์ แปดสิบ RAM แปดสิบสามกิก แต่ว่าตัว RAM การ์ดจอ สิบหกกิก ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะหน้าตาประมาณนี้ ก็ต่อไปเลยเราจะมา create virtual environment ก็เราจะใช้คำสั่ง python ลบ m เล็ก แล้วก็ venv แล้วตามด้วยชื่อของ virtual environment ที่เราต้องการจะเซตสมมติเราจะเซตเป็นวันนี้เป็น my venv นะแล้วก็กด enter แล้วก็โฟลเดอร์นี้จะจะถูกสร้างขึ้นมาเป็นโฟลเดอร์ virtual environment ซึ่งชื่อนี้เราตั้งเป็นชื่อเป็นอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ แต่เวลาเรียกเราจะเรียกโดยใช้คำสั่งเพื่อ activate source source my venv bin แล้วก็ activate เราจะใช้คำสั่งนี้ก็คือเราจะมีโฟลเดอร์หนึ่งเรียกว่า activate ที่อยู่ข้างในโฟลเดอร์นี้ ถ้าเรากด double click my venv อยู่ใน bin แล้วก็อยู่ในเนี้ยในนี้จะมีไฟล์เรียกว่า activate เนาะเราก็จะเรียกใช้งานไฟล์นี้แล้วกด activate เขาเราก็จะมาเรามี ComfyUI แล้ว เรามี environment แล้วต่อไปเราก็ต้องมาลง install ตัวไฟล์ของ ComfyUI ต่างๆ โดยใช้คำสั่งนี้เลื่อนเมาส์ลงมาล่างๆ เราจะเลือกในเพราะเราใช้การ์ด NVIDIA จี พี ยู และนี้มันจะมี สองคำสั่ง คำสั่งแรกของคนที่ใช้เวอร์ชันปกติทั่วไปก็ copy นี้มาได้เลยเนาะ แต่ของผมผมจะลงเวอร์ชัน nightly version แล้วก็มันสำหรับการ์ดจอ ห้าสิบ เราจะ copy นี้มาเลย อันนี้โดยตรง แล้วก็มาวางใน command line แค่นี้เอง เนาะ install แล้วเนี้ยเวลามัน install มันจะทำงานประมาณนี้ข้างหลังเขาจะโหลดไฟล์ไฟล์ต่างๆ มากมายลงมาเรื่อยๆเนาะซึ่ง step นี้น่าจะใช้เวลาประมาณเกือบ สิบถึงยี่สิบ นาทีเนาะโอเค install PyTorch เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอมันขึ้นมาแบบนี้เป็นแสดงว่ามันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถทำงานได้ต่อไป ก็จะสังเกตเห็นว่ามันดาวน์โหลดแพ็กเกจต่างๆเนาะสำหรับเอาไว้ใช้ใน ComfyUI นั่นก็คือ list รายการทั้งทุกอย่างที่มัน install เห็นไหมแต่เรายัง install ไม่หมด เรายังต้องไป install requirement ของ ComfyUI ด้วย so แล้วก็วิธีใช้ก็คือ หนึ่ง เราต้องเข้าไปในโฟลเดอร์ ComfyUI วิธีทำก็คือพิมพ์คำว่า cd แล้วพิมพ์ C ใหญ่นะฮะ เพราะว่า Python เอ่อ Linux มันเป็นเหมือนกับ case sensitive ก็คือตัวใหญ่ตัวเล็ก ถ้าพิมพ์เป็น C เล็กเราจะมองไม่เห็น พิมพ์เป็น C ใหญ่แล้วกดแท็บทีหนึ่งเห็นไหมมันจะ auto complete ให้อยู่ตรงนี้ enter ปึ๊บนี่นี่เป็นคำสั่ง ตอนนี้เราอยู่ในโฟลเดอร์ของ ComfyUI วิธีดูรายละเอียดข้างในก็กด L S ลบ L A แล้วเราก็กด enter ซึ่งเราต้องการดูว่ามันมีไฟล์อะไรบ้าง ซึ่งสิ่งเราต้องการนี้ requirement ข้างในเนี้ยในไฟล์ไฟล์นี้จริงๆ เราก็ดูได้ใน requirement เรากด double click จากตรงนี้ก็ได้จะดูรายละเอียดข้างในนะนี่คือแพ็กเกจต่างๆที่มันเราต้องลงอีก แต่ว่าเวลาเราลงไปเราไม่ต้องลงทีละ เราไม่ต้องกดพิมพ์ install ทีละอันเนาะมันใช้คำสั่ง pip install แล้วก็มีตัวลบ r ก็คือลบ r คือมันจะอัตโนมัติ install ทุกๆแพ็กเกจที่มันใส่มาให้ในนี้ แล้วเราก็เรียกชื่อไฟล์นี่ requirement ก็เหมือนเดิมกดตัว r เล็ก แล้วกดแท็บจะ auto complete นี้ให้ แล้วก็กด enter ซึ่งมันก็จะไปดาวน์โหลดแพ็กเกจมาให้อัตโนมัติให้เรา คือจริงๆ ถ้าเกิดเราสามารถทำใน command line ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องใช้สคริปต์ที่ผมทำให้จริงๆ มันก็จะเร็วกว่าหน่อยนึงในการ install ComfyUI โอเค เสร็จถึงบรรทัดนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็เหมือนเดิมเราก็ลองเช็คดู pip list ทุกอย่างเราลงเพิ่มขึ้นเข้ามา เพราะงั้นเราก็จะ install อีกตัวหนึ่งเรียกว่า custom manager node มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ custom node อันนี้ เพราะงั้นเราต้องพิมพ์ cd แล้วเข้าไปในโฟลเดอร์ custom node นี้ ซึ่งมันใช้ตัว c เล็กก็ cd แล้วตามด้วย cd แล้วกดแท็บ บางทีเราต้องเพิ่มอีกสักตัวอักษรแล้วกดแท็บดู มันไม่ให้ มันหาไม่เจอ โอเค ต้องกด สาม ตัว ก็ทดลองดูกันดูนะฮะ ถ้าเกิด C ตัวเดียวกดแท็บมันหาไม่เจอต้องเป็น cus แล้วกดแท็บเนี่ยมันจะพิมพ์ให้อัตโนมัติเห็นไหมฮะ ตรงนี้ cd custom node enter แล้วกด ls เหมือนเดิม หรือ ls ลบ la เพื่อดูให้สวยงามขึ้น ซึ่งในโฟลเดอร์นี้มันก็ไม่มีอะไรเลยอย่างว่างเปล่า พอเราอยู่ในโฟลเดอร์เนี้ย Custom Node เราก็มา search Google หาเพื่อนๆ search หา ComfyUI Custom Manager Manager search Google เราจะเจออันแรกเลยอยู่แล้ว เพราะว่ามันทุกคนต้องใช้ เพราะงั้นเราก็กลับมาเหมือนเดิม ไปที่หน้า Custom Manager เราจะ install เขาเหมือนกัน ก็ใช้คำสั่งเหมือนเดิม git clone วาง แล้วเราก็กด enter ก็เนี่ยวิธี install เราก็สามารถมาอ่านได้จากตรงนี้ก็ได้ อันนี้ก็ปล่อยเขาดาวน์โหลดสักแป๊บหนึ่ง โอเค เรียบร้อยแล้ว ก็ cd จุดๆ เพื่อถอยออกมาหนึ่งโฟลเดอร์ต้องเว้นวรรคลืมไป cd ls เพื่อดูข้อมูล ซึ่งในโฟลเดอร์นี้เราต้องการ run script ที่เรียกว่า main จุด py ตัวนี้เนาะ มันอยู่ในโฟลเดอร์ ComfyUI เพราะงั้นเราจะพิมพ์ python main จุด py แล้วก็ขีดขีด listen listen เพื่อเป็นการ start ComfyUI ก็อันนี้แหละครับ ก็จะเป็นการเสร็จกระบวนการในการ install ComfyUI บน command line ง่ายๆ ใช่ไหมครับ ไม่ได้ยากอะไรเลย ใช้เวลาไม่กี่นาทีเซิร์ฟเวอร์เรา start แล้วก็เหมือนเดิม เราไปหน้า RunPod ของเรา ปุ่มนี้ connect แล้วก็เรียกเรียกเอ่อ port ของ ComfyUI อันนี้ copy แปดหนึ่งแปดแปด โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นการ install ใช้เวลาไม่กี่นาทีเอง ส่วนต่อไปเรื่องโมเดลจริงๆ ผมเพิ่งมาดูใน Model Manager อันนี้สำหรับโมเดล Flux สมมติเราต้องการจะลง install Flux เนาะเราดาวน์โหลดโดยตรงจากในนี้ได้เลยเขาเตรียมให้หมดแล้วที่จริง ก็อย่างเช่นเราจะลง Checkpoint แล้วก็เลือก Flux แบบ one นี้จะมี สอง เวอร์ชันให้เราเล่น Flux Dev กับ Flux Channel เนาะขนาดเท่ากันเลย ไอไอ Checkpoint นี้แสดงว่ามันใช้แบบ all in one เนาะมันมีโมเดล มีคลิป มี วี เอ อี ฝังอยู่ในตัวนี้แล้ว เพราะงั้นเราจะต่อแบบอย่างง่ายได้เลย ถ้า install ตัวนี้ แต่ถ้าเกิด install แบบตัว diffusion model อันนี้ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เรียกว่าเราต้องใช้ unit ต่อลงไปในโฟลเดอร์ แถมในนี้มันมีเวอร์ชัน จี จี ยู เอฟ ให้เราด้วย เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเวอร์ชัน จี จี ยู เอฟ จากตรงนี้เลย เราจะได้ไม่ต้องไปดาวน์โหลดที่อื่น แล้วก็ลงตัวเล็กทดลองดู เราจะลงตัวไหนดี สังเกตจากคำว่า Q ยิ่ง Q เลขน้อย คุณภาพจะน้อย แล้วสังเกตขนาดไฟล์มันจะเล็กด้วยเห็นไหมฮะ ถ้า Q ใหญ่สุดอยู่ที่ประมาณ แปด Q แปด นี่คือใหญ่สุดประมาณ สิบสอง กิก เพราะงั้นมันก็ขึ้นอยู่กับทรัพยากรเครื่องเราด้วย เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะลงตัวเล็กที่สุดเอาแค่พอทดลองใช้ดูก่อนคือตัว สี่ กิกะไบต์ ตัวนี้ก็ install ได้เลย แล้วมันก็มี Flux Flux Dev ตัวเต็มของ Diffusion Model เราก็สามารถหาดาวน์โหลดจากตรงนี้ได้ตรงนี้ ตัวนี้ floating แปด มันทำเหมือนย่อขนาดให้เล็กลง Flux depth ตัวนี้ อันนี้ก็น่าเล่น เขาก็ย่อขนาดให้เราเหลือ เอฟ พี แปด มันก็จะเร็วขึ้นหน่อยหนึ่งอันนี้ตัวตัว modify อีกอันนึงอยู่ที่เราเลย เราทดลองทดลองเล่นไป อันไหนก็ได้ หลังจากนี่มันบอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ มันจะมีปุ่ม refresh ไม่เป็นไร แล้วก็ตัวที่สองเราต้องการคลิปนะเราก็ไปเลือกนี้คลิปหลัก โอเค มันจะมีตรงนี้ให้เลือก type clip แล้วก็ base clip ซึ่งคลิปตัวนี้มันสามารถใช้กับ Flux ได้ โอเค เพราะงั้นเราก็สามารถโหลดจากตรงนี้ได้เลย ซึ่งตรงนี้เราจะใช้ detail improve ขนาด สามร้อย เมกะไบต์ อันนี้อาจจะมีความต่างนิดหน่อยเนาะ เราใช้แค่ตัวตัวนี้ก็พอตัว สามร้อย ตัวนี้อาจจะดีกว่านะ เพราะว่ามันมีข้อมูลมากกว่าเกือบ สองถึงสาม เท่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องโหลดก็คือ ที ไฟว์ นี่ ที ไฟว์ คลิป ที ไฟว์ ซึ่งเราจะใช้กับ Flux เอฟ พี แปด โมเดล หรือของ จี จี ยู เอฟ ก็ได้นี่ เมื่อกี้เราโหลดตัวตัวเล็กสุดเนาะ ที ไฟว์ ของ คิว สาม เล็กสุดแล้วงั้นเราก็โหลดตัวเล็กสุดเพื่อทดลองใช้อันนี้สองกิกะไบต์ก็ใช้เวลาไม่นาน แล้วอันสุดท้ายคือ วี เอ อี เนาะที่เราต้องการตัว วี เอ อี สำหรับ Flux สำหรับ Flux ก็คือมีอันเดียวของ Flux install มาได้เลย โอเค แค่นี้เองเราก็จะสามารถเริ่มใช้งานได้แล้ว กด refresh ทีหนึ่งเพื่อให้มันเรียกใช้โมเดลได้ แต่ว่าเราลงเวอร์ชัน จี จี ยู เอฟ เนาะเราก็เลยต้องการตัวโหลด จี จี ยู เอฟ ด้วย เราต้องไปลง search คำว่า จี จี ยู เอฟ ใน Custom Manager เรา install อันนี้ เพราะงั้นวันนี้เราจะพยายามทำให้ทุกอย่างมันเอ่อไม่ต้องเสียทรัพยากรเครื่อง แล้วก็ทำให้มันวิ่งได้เร็วที่สุดเนาะและเรียกว่าลงตัวเล็กสุด แต่แน่นอนมันแลกมาด้วยคุณภาพอาจจะไม่ได้ perfect แต่เราเอาพอแบบเอาไว้ใช้เรียนรู้ไงเราก็กลับมาดูตรง RunPod ของเราอ่ะมันโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างนี้ หรือเรากระโดดมาดูเนี่ยมันจะขึ้นให้ถ้ามันขึ้นเซิร์ฟเวอร์เงี้ยมันก็เลยจะมา refresh หน้าต่างเราประมาณนี้ แล้วมันก็จะ reload ComfyUI ให้เรามาใหม่อ่าทุกอย่างก็จะสำเร็จเรียบร้อย เราจะต่อโมเดล Flux ไม่รู้มีเวอร์ชัน จี จี ยู เอฟ ให้เราไหมเออเขาไม่ได้มีให้ โอเค ไม่เป็นไร เราต่อด้วยตัวเราเองก็ได้ ก็เหมือนเดิมเราต้องการ จี จี ยู เอฟ Unet Loader หรือว่าคลิปซึ่งตรงนี้เราโหลดไฟล์นี้มา ทดลองดูว่าใช้ได้ไหม ถ้าไม่ได้เอาไปใช้ตัวปกติ แล้วก็ วี เอ อี Loader ตัวนี้เราก็ลงตัวที่เราโหลดมา ทุกอย่างมันจะใส่ไปในโฟลเดอร์อัตโนมัติหลังบ้านให้เราเลย ก็เหมือนเดิมเราจะต่อกับคลิปอ่า text encoder ของ Flux อันนี้เพื่อนๆน่าจะเริ่มชินมือแล้วเนาะลากออกมาเรียกเรียกหา Flux เราจะต่อง่ายๆด้วย K sampler ปึ๊บเขาให้ลงมา condition แล้วก็เราจะใช้ zero out เพื่อลงกับ positive กับ negative ให้เขา อ่าส่วน latent latent วันนี้เราจะใช้ เอส ดี สาม latent ตัวนี้ โอเคนะก็เราก็จะดึงเรียกตัว decode ออกมาเราต่อกับ วี เอ อี แล้วก็จะเราจะได้รูปภาพนี่ workflow นี้เพื่อนๆน่าจะเรียกว่าชินมือแล้วนะเปลี่ยนชื่อมันเป็นอะไรก็ได้ เราจะเรียกว่า base แล้วกัน base image ก็ลองกด generate walk raining ก็ทีไว้บอกว่า cat is walking under walking under the raining on the out outside market สมมติ market street people เนี่ยสมมติลองดูทดลอง generate ดูว่าได้ไหมอ๋อไม่ดิ อันนี้เราเป็น เอส ดี แอล ลืมเซตทดลองใหม่ โอเคได้ผ่าน ลืมไปนี่ต้องเป็น Flux เพราะเราใช้โมเดล Flux อ๋อลืมไปนี่ต้องเป็นหนึ่ง ซี เอฟ จี เพราะว่าภาพจะมัวเห็นไหมฮะ มันแปลงรหัสยังไม่ได้ คือ Flux มันขอให้ใช้ ซี เอฟ จี แค่หนึ่งก็พอแอบโอเคเนาะ เราจะได้รูปที่มีพระเอกที่สวยหล่อ ก็ถือว่าเป็น workflow ง่ายๆ ที่เราเอาไว้ใช้เริ่มใช้งาน โอเค มันจะมีอีกหนึ่ง node นะครับ ที่ผมจะแนะนำให้ให้ให้ลง มันจะอยู่ในใน Custom Manager ชื่อ ALTAI Restart Workflow อ่านะเราจะเอาตัว Flux Resolution Calculation อันนี้นะอย่างที่เราเคยต่อกัน ซึ่งมันจะทำให้เราเลือกประมาณเมกะพิกเซลได้อัตโนมัติ แล้วก็เราจะต่อ width กับ width อันนี้ แล้วก็ต่อ height กับ height อันนี้เนาะก็จะได้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตว่าเมื่อกี้ผมเขาอัปเดตมาให้ใหม่เนาะเราไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็น input output แบบแต่ก่อนแล้ว เราลากมาต่อได้เลย แต่ก่อนเราต้องกดคลิกขวา convert to input ใช่ไหมฮะ ตอนนี้เวอร์ชันใหม่ เขาสามารถลากนี้มาต่อได้เลยกับอันนี้ เราจะแปลงเป็น input ให้อัตโนมัติ height มาต่อกับ height ได้เลยอัตโนมัตินี่เป็นไงฮะ สะดวกสบาย เราไม่ต้องมานั่ง convert แล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งทิปดีๆ ที่มันเพิ่งอัปเดตมาให้ เราลองเปลี่ยนเป็นภาพแบบพาโนรามาดูต่อเก้าเเป็นไงฮะ ตัว quantize ก็ไม่ไม่แย่ พอใช้ได้ใช้งานได้ มีเป็นรูปร่างสวยงามสำหรับโมเดล Flux Depth เนาะนี่ก็คือเวอร์ชันที่เราใช้ นี่ตัว คิว สอง ตัวเล็กสุด หรือไม่เราลองเอา Q ตัวใหญ่สุดของ จี จี ยู เอฟ มาลองเนาะก็มาที่ Manager มาที่ Model Manager แล้วก็ search หา Diffusion Model อันนี้ แล้วก็ตรงนี้เลือกตัว Flux แล้วเราก็จะโหลดตัว คิว แปด เอ่อ คิว แปด มันมีแต่ channel เนาะอ๋อ อยู่นี่ Flux Dev คิว แปด จี จี ยู เอฟ สิบสอง กิกะไบต์ โหลดอันนี้ มาทดลองดูคุณภาพกันว่ามันจะต่างกันไหม ระหว่าง คิว สอง Flux Dev กับ คิว สอง เออ คิว แปด Flux Dev ซึ่งมันครึ่งหนึ่งของตัวเต็ม โมเดลพวกนี้มันเรียกว่าโมเดล quantize นะ Q ย่อมาจาก quantize คือการบีบอัดข้อมูลให้เล็กลง แล้วก็ขจัดเอ่อพารามิเตอร์บางตัวที่มันไม่จำเป็นต้องใช้ อืม อันนี้ไฟล์ใหญ่ เขาแนะนำให้ดาวน์โหลดจากเว็บไซต์เอาเองเนาะ อันนี้ก็อาจจะไปใช้สคริปต์ downloader ของผมนะแต่แต่ว่าตัวอื่นมันตัวเล็กดาวน์โหลดได้จากในนี้โดยตรงเลย ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง นาทีในการดาวน์โหลดสำหรับ สิบสอง กิกะไบต์เนาะ ก็คือถือว่าเซิร์ฟเวอร์เขาเร็วมาก น่าจะโหลดมาจาก Hugging Face เออ ใช่ ถ้าดูจากลิงก์เนี่ย เราไปโหลดจากนี้ไฟล์นี้มา Hugging Face โอเค กด refresh ทีหนึ่งเพื่อให้มันดึงข้อมูลโมเดล เพราะงั้นตรงนี้เราก็จะได้โมเดลตัวที่เรียกว่า คิว แปด เห็นไหมฮะ งั้นเดี๋ยวเรามาทดลองดูว่าจะ gen แล้วรูปภาพเป็นยังไง งั้นผมจะทดลองใช้ fix seed number เพื่อเปรียบเทียบกันได้ง่ายๆ อันนี้ คิว แปด กำลัง generate อยู่ เป็นแมวส้มโอเคเดี๋ยวผมจะต่อกันนี้แทนใหม่ แล้วเราจะไปเปลี่ยนเป็น คิว สอง ตัว คิว แปด ใช้เวลาประมาณเอ่อสิบแปด วินาทีสำหรับ ยี่สิบ step คิว แปด เร็วกว่าอีก <laughs> นี่ คิว สอง ภาพนี้คือ คิว สอง มันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยอ่าสังเกตได้เลย คิว แปด มันให้มันให้เราเรียกบอกว่า under raining คิว แปด เห็นเห็นฝนชัดเจนมากกว่าเนาะเพราะงั้นนี่แหละฮะ คิว สอง มันอาจจะข้อมูลบางอย่างมันอาจจะหายไป ดูหนวดดูอะไรเนาะอันนี้ให้เห็นความแตกต่างหนึ่งจุดนะที่เราเห็นชัดๆ อันนี้เห็นฝนชัดเจน อันนี้ฝนไม่เห็นเลยหรือเห็นแบบน้อยๆ เป็นเหมือนขยะเนาะก็เลือกเลือกเอาที่เพื่อนๆสะดวก แต่ก็แนะนำ คิว แปด ถ้าเกิดใครสะดวก คิว แปด ก็น่าจะได้คุณภาพภาพที่ดีกว่า งั้นเดี๋ยวเราลองไปเลือกเอาตัว Flux Diffusion Model ตัวเต็มกันลองดู มาเปรียบเทียบคุณภาพ มันมีตัว Modify ตัว Depth Flux Depth Diffusion Floating แปด มาเราทดลองตัวนี้กัน ซึ่งเขาน่าจะ modify อะไรสักอย่างให้มันเร็วขึ้น มาทดลองดูกัน ซึ่งขนาดแค่ สิบเอ็ดจุดเก้า กิกะไบต์พอๆกับ คิว แปด เลย พอๆกับตัว จี จี ยู เอฟ version โอเค ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นตัวนี้เราจะใช้ จี จี ยู เอฟ ไม่ได้เนาะ เราก็เหมือนเดิมไปโหลด U Net Diffusion Model ก็คือเห็นว่ามันเขียนว่า U Net Loader นี่นี่คือเขียนว่า Load Diffusion Model ซึ่งเราจะเรียกตัวเต็ม แต่เห็นในชื่อที่เราดาวน์โหลด อันนี้เป็นเวอร์ชัน เอฟ พี แปด อี สี่ เอ็ม สาม เอฟ เอ็น อันนี้ก็คงเลือกให้เป็น เอฟ สาม เอฟ เอ็น นะ เลือกให้มันเหมือนกันตรงกับเวอร์ชันเขา แล้วเราก็เอานี้มาต่อ แล้วเราก็ต้องโหลด Dual Clip ของปกติ with L เนาะ เราขาด ที ไฟว์ ก็ต้องไปดาวน์โหลด ที ไฟว์ สำหรับ ตัวปกติ T ไฟ เรา Flux เวอร์ชัน เอฟ พี แปด เออ อันนี้อะไรมั้ง เอาให้มันมันมันเวอร์ชันเดียวกันให้หมดเอออันนี้ก็สะดวกสบายใช่ไหมครับ ไม่ต้องมาใช้สคริปต์ downloader ของผมที่เคยแนะนำ เราสามารถดาวน์โหลดโมเดลโดยตรงจากใน Custom Manager ได้เลยเนาะก็คือสะดวกสบาย ซึ่งก็มีเรียกว่าเอาพร้อมใช้งานได้เลยเนาะในในนี้ เลือกตัวที่ไฟล์แล้วเอาคลิปมาต่อแทนที่นี้ อันนี้อาจจะกดปิดไปก่อน ทดลองดู เราจะใช้สีเดิมอะไรทุกอย่างเดิม Flux เอฟ พี แปด ตัวนี้เรียกว่า จี จี ยู เอฟ จี ยู เอฟ คิว สอง อันนี้ จี จี ยู เอฟ คิว แปด เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดู อันนี้เตือนแดงๆไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เราแค่อยากเอามาไว้เปรียบเทียบเฉยๆสำหรับ Flux เร็วกว่าด้วยซ้ำ สิบหก วินาทีตัว จี จี ยู เอฟ คิว แปด โอเค ก็สังเกตดีๆนะตัว Flux ตัวเต็มก็จะให้รูปคล้ายๆกับตัว คิว แปด มากที่สุดเลย คิว สอง นี้รายละเอียดจะ drop ไปเยอะ ซูมในแมว เพื่อนๆคิดว่าไงครับ อันไหนชัดกว่า <laughs> น่าจะได้ทั้งสองอันแล้วแต่เราจะเลือกใช้เนาะ มันอยู่ที่ Memory อะไรด้วย ถ้าเกิดให้เราทดลองใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด วินาที ตัว คิว แปด ใช้เวลา สามสิบ วินาทีเนาะ ก็อยู่ที่เราเลือกเลย อ่า โอเค ไม่เป็นไร ก็น่าจะคุณภาพ ก็ถ้าแนะนำถ้าเครื่องเราไหวแล้วก็ให้แนะนำให้โหลดแบบตัว depth ตัวเต็ม แต่ถ้าเกิดเราเครื่องเราไม่ไหวอาจจะลดลงเหลือ คิว แปด คิว หก คิว สี่ ก็แล้วแต่ เราก็ได้ภาพมาประมาณนึง แต่ถ้าเกิด คิว แปด ไหวหรือ Flux Depth ไหวก็เอาตัวเต็มไปเลย มันจะได้รายละเอียดตาม prompt ที่เรา gen โอเคเนาะก็ part นี้ก็ผมก็จะตัดคลิปประมาณตรงนี้ก่อนแล้วเรามาเจอเดี๋ยว part ใหม่ เรามาลองต่อ node ให้มันแบบเรียกว่าซับซ้อนมากขึ้นเพื่อการใช้งาน มาเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ